นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว
รุกขกรคืออะไรอะครับ
บ่ฮู้จักอะค่ะแล้วมันเป็นซะใดอะค่ะรุกขกร
ไม่รู้อะไม่รู้อะเทวดาประจำต้นไม้หรือเปล่าคะ
ชื่อเพื่อนแถวบ้านอะไรเงี้ยครับ
3 2 action โอเค ตามผมเข้ามาครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมดู การตัดต้นไม้ของ พวกพี่ๆเขา ซึ่งแน่นอน ข้างบนจะเป็นการสางออกมา แล้วใช้เชือก หย่อนลง จากข้างบน โอเค ต่อไปสาธิตการปีนต้นไม้
ไม่ค่ะสั่นจริง
การกระโดด โอเค
ยกตัวเองขึ้นให้ได้นะ
อึ๊บ
ไม่ลอย ให้กระโดดไม่ใช่ขย่ง
ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่การกระโดด มันคือการเขย่ง
นิ้วกระโดด กระโดดไม่ใช่ขย่ง ยกสองขา
แน่นอน <laughs> ซึ่งเธอต้องใช้ผู้ช่วยนะครับ โอเค เน่ดูเธอสิ โอ้ <coughs> ซึ่งแน่นอนเธออาจจะเกิดความสับสนที่คนไปเมื่อกี้ ที่ตอนนี้ วิญญาณน่าจะออกจากร่างไปแล้ว
โอ้ยเป๊ะ
วิญญาณน่าจะออกจากร่าง
โอ้ยไม่ไหวเสี่ยวมาก ก็โอเคสนุก
สนุกไหมคุณ
สนุกค่ะ
โอเค สนุกครับ
เดี๋ยวดูน้องแกจะมากรีดไม่ได้นะตะวัน
นี่คือการทำกิจกรรมของชาวคณะของเราคณะวิทยาลัยบูรณาการศาสตร์ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทีมรุกขกรด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
ที่มาทำการแสดง
ไม่ใช่แสดง